นี่ครับพริกแกงนะครับ บ่าวเชนตำไปแล้วใส่ขมิ้นน้ำครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับเบิ้งครับหอมห่วยๆครับพี่น้อง โอ้ย
แฮปปี้วาเลนไทน์ค่ะ
เอา
<chuckles>
<laughs> มาจากไหนน้อเนี่ยขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อื
แฮปปี้วาเลนไทน์เด้อค่ะ
ม
เอฟ ซี
อื
คุณนะ
ม สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับ เมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนได้ปลาไหลมานะครับพี่น้องปลาไหล หรือว่าเอียนครับพี่น้อง อันนี้ได้หั่นมาเป็นชิ้นแล้วนะครับ บ่าวเชนสิพาผัดเผ็ดครับเมื่อนี้ผัดเผ็ดปลาไหล พี่ครับเครื่อง เครื่องเตรียมไว้แล้วนะครับ เอา มาเบิ่งกันครับพี่น้อง พริกแกงบ่าวเชนตำไว้แล้วนะครับ พริกแกงตำเอง กระทะก็ฮ้อนแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อน <laughs> ใส่อัน น้ำมันลงไปครับ เฮ็ดแบบสูตรบ้านๆสูตรบ้านๆง่ายๆครับพี่น้อง ผัดเผ็ดผัดเผ็ดบู๊ ควัน นี่ครับพริกแกงนะครับ บ่าวเชนตำไปแล้วใส่ขมิ้นน้ำครับพี่น้อง โอ้ อยู่ใต้ร่มบัน <laughs> เบิ่งครับ ขัวพริกแกงหอมๆซะก่อนครับพี่น้อง นี่ หอมบ่ครับ พอดีอัน ไทบ้านเพิ่นไปใส่มานะครับปลาไหลเป็นปลาไหลธรรมชาติบ่แม่นปลาไหลเลี้ยงเด้อครับ ขัวเครื่องหอมแล้วก็ เอาปลาไหลลงไปครับพี่น้อง อู้ <laughs> นี่ครับ ผัดใส่กันไปเลย หอมห่วยๆครับ <laughs> เฮ็ดกินง่ายๆครับมื้อนี้ หยอดน้ำจักหน่อยก่อนครับ นี่ ใส่ลงไปเลย <laughs> นี่ ใส่เวลาจักหน่อยครับพี่น้อง เมนูนี่ใส่เวลาจักหน่อยครับถ้าปลาไหลสุก เอา เครื่องที่บ่าวเชนเตรียมไว้บัน แตงเอามากินกับนะครับ แตงกวาเอามาไว้กินกับ นี่ครับ พริกไทยเม็ดเอ้ยพริกไทยอ่อน <laughs> เว้าผิดเว้าถือครับพริกไทยอ่อน กระส่ายนะครับหั่นแล้ว ซอยแล้ว บักแข้งครับ บักแข้งนี่ครับบักแข้ง <laughs> ใส่ลงไปครับ ใบบักกูด ใบบักกูดเดี๋ยว ต้องขยี้จักหน่อยครับยองภาษาบ้านเฮาก็เอิ่นว่ายอง เพิ่มความหอมครับ ต้องยองใส่นะครับ มันจังหอม นี่ โอ้ เป็นไดครับพี่น้อง เติมน้ำอีกจักหน่อยครับ จะมีน้ำสด <laughs> เอาเดี๋ยวบ่าวเชนสิพาปรุงบัน ปรุงกับบ่มีหยังหลายเนี่ยครับ ซอสหอย ใส่ไปเลยครับ ผงนัว โอ้จะมันอยู่ไก่ <laughs> เอาแบบบ้านๆเลยครับเมื่อเนี่ย ผงปรุงรสนะครับรสดี รสดีหยอดจักหน่อย เครื่องแกงนี่ มีความเผ็ดนะครับพี่น้องน้ำปลา ใส่ลงไปครับ มีความเผ็ดมีความนัวในตัว บ่าวเชนสิหยอดน้ำตาลจักหน่อย บ่าวเชนมากออกหวานหวาน นิดๆ นี่ครับเบิ่งครับหอมห่วยๆครับพี่น้อง โอ้ย
แฮปปี้วาเลนไทน์ค่ะ
เอา
<chuckles>
<laughs> มาจากไหนน้อเนี่ยขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อื
แฮปปี้วาเลนไทน์เด้อค่ะ
ม
เอฟ ซี
อื
คุณนะ
มมาให้ของขวัญจักดอกเลยบาด <laughs>
<laughs>
โอ้ดีใจหลายครับพี่น้องมีผู้สาวเอาดอกไม้มาให้วันวาเลนไทน์นะครับ สุปีก็บ่ได้หรอกครับมีปีนี่ล่ะ <laughs> เอามาเข้าคลิปอีกต่างหากไปซื้อมาแต่ไสล่ะเนี่ย
โอ๊ย ซื้ออยู่ตลาดตั่วเนาะ
โอ
ลัก้ไปซื้อ
ตายแล้วเนาะยิ้มบ่หุบแล้วครับมื้อนี้พี่น้อง <laughs> เอาอวยพรให้พี่น้องเพิ่นนะ วันวาเลนไทน์ก็ได้
ค่ะวันวาเลนไทน์ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อค่ะ
นี่ละ ว่างไว้นี่
ก็เป็นวันแห่งความรักเนาะ
อืม
มื้อหน้าก็สิไหม้ตั่วเนาะ
บ่หมายนี่ โอ้
<laughs>
แบบเท่เลยบัด <laughs>
ผัดปลาไหลแม่นสิหวานจ๊วยบ่บัด้นี้
โอ ย แซ่บปานหยังละบัด โอ้
แซ่บเลยบ่บาด
คักคักคัก บ่ต้องปรุงเพิ่มครับพี่น้อง แซ่บแล้ว ใส่พริกลงไปครับ เพิ่มความเผ็ด เพิ่มสีสันปิดฝาไว้ ข้าวหนึ่งครับ ปกติก็ สุกเร็วอยู่ครับปลาไหล บ่ใส่เวลาดนนะครับ กินน้ำอยู่บ่
อือ บ่กิน
นั่งให้กำลังใจเตี่ย <laughs>
อืม หอมห่วยห่วยเลยบาด
มาพี่น้อง แซ่บๆน้ำเบาเช่น
กินแนวนี้เลยบ่
ข้ากระทะโลดบ่ฮะมันสิบ่ใหม่บ่ ใหม่หมอนแล้วเนาะ
ไหม้แล้วเนาะ
เอา เบิ่งครับพี่น้องวู้ยอายทวดทวด <laughs> หอมห่วยห่วยครับ
โอ๊ย
นี่ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับมาเด้อแซ่บๆน้ำเบาเช่นเดี๋ยวจัดโต๊ะใหม่ก่อนครับพี่น้อง ว่าสิกินข้านี่กะ ย่านมันใหม่หมอก่อน มาครับมาแซ่บๆน้ำเบาเช่นครับ โอ้ยเบิ่งครับ ผัดเผ็ดปลาไหลโอ้ย จานใหญ่ๆบัน มาครับพี่น้องเทใส่จานจัดจานเรียบร้อยนะครับ โอ้ยจานใหญ่ๆครับพี่น้อง คือเก่าล่ะครับ <laughs> เอ็มเปิดฝาครับพี่น้อง เมนูนี่ ขาดบ่ได้ครับ ว่าสิบ่เอาเลยได้มื้อนี่ <laughs> ขอจักหน่อยในเด้อ <laughs> เบรกน้อยๆนึงดอก
เป๊กซุมื้อเลยสิติดแล้วล่ะพี่น้อง
มีแตะว่าแก่ข้าวเตี้ย
อือ มีแต่ว่าแก้คาวมื้อละเป๊กมื้อละเป๊กเลยสิติดแล้วล่ะค่ะ
อืม โอ้ย
เป็นจั่งใดรสชาติผัดเผ็ดปลาไหล
แซ่บสุดยอด
มานั่งให้กำลังใจเพิ่นค่ะพี่น้อง เป๊กบ่กินปลาไหลค่ะ
บ่ลองเบิ่งบ่
บ่
กินกับข้าวเหนียวครับบ่ได้หุงข้าว อืม
พุ่นน่ะคือสิแซ่บเนาะเพิ่นได้ดอกไม้
อืม
<laughs>
เฮาก็ได้ปีนี้แหละครับ สุดยอดเมนูขี้เมาครับ ในวงเรานี่บ่ เอ้ยคักขนาด อืม อืม ว่าเสียมาประดับซื่อๆ <laughs> อืม พริกไทยอ่อน ลองเบิ่งจะค่ำอยู่วะ
อืม
อย่าลองเถอะวะเดี๋ยวสิติดใจ
บ่กล้ากิน ได้กินนี่คิดอยากผัดฉ่าเลยเนาะ
อืม เสียดายบ่มีกะเพราใส่ครับ ถ้าใส่กะเพรานำจักหน่อยนี่หอมๆสุดยอดเลยครับ อืม กัดมะละใส่ขมอำลำ
ขมอำลำหวานจั๊วยอยู่บ่
อืม วานกินผัดหนูกัดมะระใส่
อืม
อืม
แตงมากินนะ
รสชาติจัดจ้านครับพี่น้อง ต้องเผ็ดๆครับเมนูเนี่ย
พริกแกงตำเองบ่
แมง ตำตะไคร้ ใส่พริกแห้งสีหลายๆ เผ็ดๆ ใส่ขมิ้นน้ำ ขมิ้นต้องเป็นขมิ้นหัว เขาเอิ้นขมิ้นหยังน้อยๆ
ใส่กันเด้อ
อืม เป็นคลิปแรกนะครับที่บ่าวเชน มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ผัดเผ็ดปลาไหล เอฟ ซี เพิ่นขอมาดนนะครับพี่น้องจนเริ่มเข้า บ่มีโอกาสได้เฮ็ดจักเทื่อ ได้ปลาไหลมากก็มีแต่เอาต้ม นะครับ อืม ยำกระดูกใส่กันเลยครับพี่น้อง แข็งแน่จักหน่อยมันตัวใหญ่ <laughs> อืม หาง ห่วย สดบ่ได้ถือตะบกพริกมันก็บ่ไหวเด้อเนาะ <laughs> ตะพัดนี่ก็เผ็ดบ่แห้งล่ะ เปลืองเข่าครับเมนูเนี่ย เข่าสิเบิดกล่อง อืม อืม เอาละ อืม ดูกแข็ง แซ่บสุดยอดครับพี่น้อง ยังเหลืออยู่เลยครับ โอ้อิ่ม เอา เสร็จสิ้นภารกิจครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เมนู ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับครั้งแรกนะครับ วันวาเลนไทน์เลยครับพี่น้อง ต้อนรับวันวาเลนไทน์ <laughs> บ่าวเชนก็ได้แนวแซ่บๆบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาครับเฮ็ดกินแบบบ้านๆ เฮ็ดวิธีให้เบิ่งนำครับมื้อนี้ แซ่บคักอีหลี <laughs> สุดยอดแล้วครับพี่น้อง คันบ่แซ่บจักสิว่าจังไดเนาะเฮ็ดกินเอง นะครับ เอา มื้อนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวเชนนำเด้อครับเด้อ บ่ว่าสิเป็นเพจ Facebook YouTube หรือว่า ติ๊กต๊อก นะครับชื่อเดียวกันครับพี่น้อง เชนโซ้ย ชาแนล นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสมร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ